นี่
มันแก้มแดงโอ้ได้เอาทางมาลงเลยเนาะ
ออกล่าได้บ่นี่ออกล่าได้ แบงได้บ่นี่แบงได้ ออกไปได้นำได้ นำตัว อันนี้ลงใหญ่ได้นี่เบิ่งไปใกล้ๆนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ วันนี้พาไปหาปลาพี่น้อง ไปติดตามชมไปนำกันบรรยากาศเป็นไง ไปเลยเด้อเหมือนเด้อทีมงานหาปลา นำทีมโดยลุงใหญ่ เมียข่อยว่าเจ้าอันคือดาราไทยผู้ใดผู้หนึ่งอะนะที่มันออกละครทุกมื้อนี่นะ
เราไป
เมียข่อยว่าเจ้าคือพระเอกแต่ว่าข่อยว่าเจ้าอันคือผู้กองกัน
การแสดงกันเป็นโจรนะ
ก่อนมาปรุงเตะ น้อยน้อย โอ้ยแม่ปรุงเตะอ๋อหลังรอด
ยังมัน
เริ่มเห็นวิวงามๆเลยเด้อบัดนี้
ยาวอ่ะ ยาวซื่อนะ
โอ้สั้นสุดมองเลย
ครับ ลูกกระจกสายเก่า
ทาง adventure ขนาดได้หนทางเนี่ย
จอดเนาะจอด
โอ้บอลนี่มีรถมา
จอดฝาก
เอาลงพุ่น
บอกว่าเอาหินเอาทรายที่นี่
ลงได้
ฝาก
รถที่เขาเฮ็ดเวียกเนาะ
หอดเลยนี่น้ำบอลเท่าสิมาหาปลาเนี่ย
ลงขึ้นมา จะเอาไปลงเบื้อง
ตักน้ำ ตอนนี้เรามาหอดน้ำตู้เลยนี่น้ำตู้บอลเท่าสิหาปลานี่ เบิ่งน้ำยามนี่อันนี้ช่วงท้ายเดือนตุลา ปีสองพันสิบเอ็ด
ตอนมาที่แหละ
อ่ะ ลองมันจากบาท ไปต่ออีกจักหน่อย โอ้มองนี่เลิกขนาดนี้ มองนี่เป็นค้อน น้ำเลิกไหลแห้งมองนี่
หน้าไว้ที่มา
เป็นล้านคักแต่อยู่นี่ อ้าวขามบ่ได้มาเจอบอลนำเลิกวันนี้ โอ้แถวนี่ เป็นวังคาแค่นี่ ดำมาวะ
ลงขึ้นน้ำได้ปะ
ได้
เออได้
สิทายโซ่
ไปดำ ไปดำท่ายอยู่ถึง ไปดำท่ายบนมันหลาย
หัวมันหลาย
บนนี้มันบ่หลายบน
ไม่ดำมองกันป่าหลาย
ยังบ่ทันฮอดบ่อนมันเถอะ
น้ำเลิกน้ำบอกนี่โอ้เย็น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  ถือเลยเนี่ย
ปลามอมน้อย
ปลามอมมันนี่ นี่
แก้มแดงโอ้ได้เอาทางมาลงเลยเนาะ
เฮ้ มันคือว่างเนาะ
โอ้เขาโชดปลามอมนี่
ปลามอมน้อยมอมแก้มแดง
แถวนี้มันจะมี ไห่เขา เขาแนมกันไปทั้งคู่จะมีไห่เขาของประชาชน แล้วก็สวนยาง ตึกแฮได้นี่
ตลาดไทย
รายงานไปเนาะ
มีฟอมในป่า
ปลายังไง
ปลามอม
ปลามอม
ลกกล้อง
นี่วางทางหนานี่ อืมป่าบอล บอลนำบกขัง ข้างหน้าเฮานี่เป็นว่างน้ำเลิกได้นี่ ทีมงานเฮา จะลงกลางมองอยู่นี่นี่ ไปแล้วลงน้ำใสจนเป็นสีเขียว ถมหัวได้หมองนี่เนาะ เลิกถมหัวพอได้เหรอ น้ำเลิกมองเนี่ย
หินก็ได้นะชอบหินแล้วซอสที่ควร แต่สมอมเนาะมันน้ำไหลมัน
ลงดำอยู่ว่ามองนี่กะ
ดำได้บนเลิก ไอ้ฟางเข้าก้อนหิน เทตกทางนี้นะ ตกลงมาดำอะไร กอดเขาฟ้า น้องน้อย
ถือร้ายขนาดนี้
พอได้อยู่
โอ้โห
คันคันว่าน้ำบ่เลิกแห้งได้หลายอยู่เนาะ
ตกลองประเด็นนั้น
คันบ่เลิกนั่น
นี่แหละแลน
เดี๋ยว
ชื่อละยาคน
อยู่
เย็นเลย จากแนวนี้เลยเด้
ทำไมยา
หนาวขาดกับไปสั้นแล้ว
เฮียเราไปจักบ่
เฮียบอก
เลิกแห้งกับดันอยู่ อันนี้ดำลงไปแล้ว
ต้มเลี้ยงขาแขน
จัด
ปัจจา
ปลามอม
ปัจจาปลามอม
อันนี้แชะก่อน
ตัวนี้ปลา
ปลามอม
ปลามอม
โอ้ใส่ลงตรงกับเพียง
ตัวนี้แหละมันดีเลย ยามนี้ยังบ่ว่าแล้ว
ปลาจาดกับปลามอมเนาะ เห็นขาวๆสอง โอ้ใหญ่ได้ขนาดเบิ่งอ่ะ ติดมองแล้วเห็นขาวๆ ทีมงานสิขึ้นไปไล่มาแต่เทิงก่อน ให้มันแหลนลงมาลุมไปมาถือมองอยู่นี่ กลางมองรัดไว้ กำลังไหลปลาลงมา โอ้มัน ลงแหละมองเลย ดึงขึ้นจักหน่อย นี่ถือเลยฮะ
คือเคยได้เห็น
ถือเลยเห็นขาวๆแหละ
โอ้ หลาย เฮ้ย หลายก็ถึง
ไม่ใช่หลาย
คือบุยประมอมเนาะ
เย้
<laughs> ดำเอาก็ได้เหรอ
จับเอา
จับมาเลย
น้ำจับเอาเลยเหรอ บุมีประมอมมีแต่กระจัด
นี่
ตายอยู่ ดอกบอก
ดับจับเอาวะ
แบบ โอ้ข่าวเลยฮะ
หมดจับมาเลยก็ได้
โอ้หลายๆเลย อืมงอกงอกอยู่ ฝา
ดูนะโอ้โห ถือร้ายค่ะ
ว่าอะไรครับ
โอ้ยไปสัตว์
ถือร้ายขนาด <laughs> มองขาวเปี้ยเลย
ซอยเขาที่
มันยุ่งกับหินนะ
ดำจับเอาก็ยังได้ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่นะ
สองตัวว่าเยือนก็กระขีนจับไม่ได้จริง
โอ้สงสารไม่เว้า หูบหูบอีพอตะกี้หัน เตรียมเบิดละ
น้ำซานหันตะกี้ มองคาดอยู่ในแคมฟัง
ก็ยังถือกันวะ
เฮ้ย ปลาข้างแทรกนี่ ปลาข้างหลายๆเดี๋ยวนี้ดับมาแล้วปลา
ถึงมาสดไปละตายยังมาสด
อืมมัน ตายง่ายพวกปลาเนี่ย
กำลังน้ำดำจับเอาแท้ๆ
สวยไปได้เนาะ ไปถึงมันแบบนี้
สดสดสด คืออยู่แถวบ้านเนี่ยเขาเอาแขวซอเก็ตเลยได้เนี่ย
โอ้
แขวซอเก็ตแล้วก็ หัวออกแล้วก็แล้วแล้วได้ยำเต็มปากเออ
ยำเลย
บางคนก็
ดิบๆอีกเลย
ดิบๆแล้วแหล้วนี่ยังดินเดียวๆนี่แหล้วนี่
เที่ยวเฉพาะ
ตายแล้วตัวนี้ ปล่อยมัน
บางคนก็เอาอัน
อมน้อย
ไปใส่หมุดแดงเด้ให้หมุดแดงกัด
โอ้
<laughs>
อร่อยอัน
ชมหน่อยนึงเนาะ
หมดแดงแล้วก็
ใส่หมุดสม หมุดแดงสมกัดแล้วก็ งับเลย
เป็นตูเลย หลายเติบแล้วกัน
หมูป่าผาดงไปได้หาปลากะ ไปตามแคมน้ำ บรรยากาศคล้ายๆแค่น้ำซ่านเลยเนาะบรรยากาศนี่ แต่ว่าโบแมนน้ำซ่านตัวนี้ อ่ามาอีกจุดหนึ่ง มองนี้มีน้ำตกความ โอ้ไหลแห้งขนาดเลย
นะถึงนะ
ปลามันหมักอยู่บนน้ำไหลแห้งๆนี่นี่ ลองหลุนเบิงลองหลุนเบิง ลุงตีวันแน่แน่นอนนะ น้ำไหลแห้งขนาดมองเนี่ย น้ำอาจสิไหลแห้งเสียงดังในจังหน่อยได้นี่มองเลย ผ่านหลุนมึงเด้อของแฮบัดนี่ เป็นจังได มันยังหลีอยู่แถวนี้ปลาน้ำมันมีคนศอกหิน มันเข้าไปหลีในศอกหิน
เออ โอ้หูจะดับมิงนักก็ตะลุมอีก ดำก็มองนะเข้าไปโอ้ เป็นปลาเผาไป คิดหน่อยแล้วมันนี้เนาะ
ตัวน้อย
อ้าวตอนนี้นะถึงแห่แล้ววะ
มีปลาดินนะ
มีก็โอ้โห โอเคเต่าเจ้า
ปลานิ่นก็มีแล้ว บ่ค่อยได้เห็นปลานิ่นธรรมศาสตร์นี่
โหใหญ่ได้ปะนี่นะนี่นะ
โอ้ <laughs> ได้ปลานิ่นตัวหนึ่ง
ไก่
โอ้วังนี่ก็เลิกได้นี่ น้ำนิ่งเลยนี่ ได้น้ำมองนะ ลองมึงแหจักบาท ว่างนี่นะใส่วิธีใหม่นี่เนาะ ตั้งมองมาแต่ผุน กวดกวดออกมาผุนแล้วก็ไป ไปหอดจุดนั้นอีกคือเก่า เพราะว่าอยู่นี่มันเลิกร้ายนี่ลงไปบ่ได้ ใส่มองกวดไปเลย ลองเบิง อันนี้แม่นวิธีการหาปลาอยู่ตามน้ำอยู่ตามแม่น้ำ ถ้าว่า เอิ้นอย่างหนึ่งเนาะแถวบ้านเราจะเอิ้นน้ำห้วย จะเป็นน้ำห้วยมันขนาดใหญ่ถ้าว่าเป็นแม่น้ำมันจะใหญ่กว่านี้อีกตัวอย่างคือ น้ำเงิมบ่แต่ว่าปลาอยู่ตามธรรมชาตินี่มีหลาย วิธีการหามันก็จะแตกต่างจากการหาปลาอยู่ในหนองคือถ้าว่าเราหาในหนองเขาจะกางมองไปซื่อๆแล้วก็ ปลาเลี้ยงเนาะมันจะมาถือเองแต่ว่าอันนี้ปลาธรรมชาติ ปลาอยู่ตามธรรมชาติเรากางมองไปก็ต้อง ได้เฮ็ดให้ปลามันตื่นเพื่อมันจะได้แล่นไปใส่มอง ที่ก็อยากหมดดำหาน่ะก็คือจะเบิ่งว่า ปลามันอยู่หม้องใดเพื่อจะได้ไล่มันออกมา บางเทื่อก็สามารถจับเอาได้เลยอยู่ใน ก้อนหินมันเขาหลีในเหลือบหินเด้ๆได้แล้ว <laughs> นี่ ดำดำจับมาเลยนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งได้เบิ่งได้ พุ่นน่ะอ๋อ พุ่นน่ะ